สวัสดีค่ะ มาพบกับ ฟอร์ดเก๋ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเก๋นำเจ้ารถด้านหลังนะคะ เป็น Ranger XLT 4 ประตูนะคะ คันนี้นะคะแต่งพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งแบบไหนสไตล์ไหนค่ะ รถที่เห็นนะคะเป็น Ranger นะคะ XLT 4 ประตูนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ ในรุ่นนี้มีในเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซล ให้กำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร ในรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ สีที่เห็นเลยนะคะก็คือสีขาว ส่วนสีที่เหลือนะคะก็คือสีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ในส่วนในการตกแต่งนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาอยู่ในส่วนของด้านหน้ากระจังเลยของตัวรถนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งนะคะ เป็นชุด F150 นะคะ ในชุด F150 นะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวกระจังที่เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ แล้วก็ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD ทำเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ มาในส่วนของตัวไฟ C นะคะ F150 ไฟ C จะเป็นไฟ C ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ถัดลงมาในส่วนของตัว แท้งกันชนด้านล่างนะคะทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกของ XLT มีแล้วนะคะ แล้วก็ทำการย้ายให้มาอยู่ในชุด F150 ในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ XLT โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ นี้เราครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็สวยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เราติดตั้งนะคะเป็นคิ้วล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ ส่วนคิ้วล้อนะคะก็จะมาพร้อมกับชุด F150 นะคะ มาอยู่ในส่วนของแม็กและยางนะคะ XLT นะคะ เป็นแม็ก17 นะคะ เก๋ก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็ก16 นะคะ ลายดอกไม้นะคะ ส่วนไซส์ยางอยู่ที่ 26570R16 นะคะ ยางเป็นของ Monster AT3 นะคะ ถัดมานะคะอยู่ในส่วนของ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้ก็เป็นดำเงามาจากโรงงานนะคะ มาอยู่ในส่วนของตัว หลังคานะคะ เราติดตั้งนะคะเป็นราวหลังคา sport bar นะคะ คันนี้ใส่เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็กันสาดนะคะมีให้ทั้ง 4 ประตู ส่วนฟิล์มนะคะ ฟิล์มติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือกันรอยนะคะ อยู่ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งนะคะเพิ่มนะคะเป็น โรบาร์เหล็กนะคะ แขนยาวนะคะของ Outlander นะคะ แข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาอยู่ในส่วนของตัวด้านท้าย รถเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวของข้อไฟท้ายนะคะ เราติดตั้งนะคะกันรอยกันกระแทกนะคะแล้วรอยของเบ้ามือเปิดฝาท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ให้เป็นปลายดาบนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นปูกระบะนะคะ เราติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะของ ฟอร์ดนะคะ แล้วก็มาอยู่ในส่วนของตัวกันชนท้าย อันนี้เป็นกันชนท้าย ที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นตัว กล้องนะคะ กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ เรามาอยู่ภายในห้องโดยสารของรุ่น XLT 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ สัมผัส เป็นหน้าจอแบบสัมผัส 8 นิ้วนะคะ จากโรงงานก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ในส่วนช่อง USB มีให้ 2 จุดนะคะ ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์มีให้ 1 จุดนะคะ แล้วก็ที่เราติดตั้งเพิ่มที่เราบอกไปแล้วบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลัง แล้วก็ในตัวของตัวกล้องนะคะ สามารถเป็นกล้องถอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยในรุ่นนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ช่วยเรื่องในการผ่อนแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ ฟอร์ดให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ในตัวของปี 2021 นะคะ ก็จะมีระบบ ROM นะคะ ก็คือป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีตัวของ cruise control นะคะ ลูกค้าสามารถใช้นะคะ เวลาเดินทางไกลนะคะ ลดการเมื่อยล้าได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมททั้ง2ดอกเลยนะคะ ค่ะ ก็จบการรีวิวนะคะ รอบคันไปแล้วนะคะสำหรับรุ่นนะคะ XLT 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ ออโต้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ในตัวของการตกแต่งนะคะ หรือมีสไตล์นะคะ ในการตกแต่งอยากจะปรึกษานะคะ สามารถโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของตัว เพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจ ฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง byNK ลูกค้าสามารถเข้าไปดูเรื่องโปรโมชั่นได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของตัว YouTube นะคะ ชื่อ ฟอร์ดเก๋ Channel นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะพามารีวิวนะคะ เป็น Ranger Cab หรือ 4 ประตูนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ